ทุกๆวันพฤหัสช่วงท้ายเช้านี้ที่โคราชเป็นช่วงของ
ค่ะมาอิ๊กแกะถั่วแระเชิญยิ้มค่ะไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
คิดว่าจะลืมอีกคิดว่าจะลืมอีก มาอีแกะถั่วแระเชิญยิ้ม
วันนี้ค่ะวันนี้จิพาคุณผู้ชมไปดูประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปค่ะจิพาไปดูบ้านพระยากำธรพายัพทิศ
อืม
ท่านเป็นเจ้าเมืองนครราชสีมาคนสุดท้ายนะคะในปี 2476 ถึงปี 2479 ค่ะเป็นเจ้าเมือง
เมื่อก่อนเขาเรียกเจ้าเมือง หลังจากนั้นจึงเรียกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดอ๋อ
จ้าเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ท่านเป็นเจ้าเมืองที่ทราบมาว่าข้อมูลเดี๋ยวจะมีข้อมูลเด็ดด้วยนะคะว่าเนี่ยแหละค่ะ เป็นส่วนของการเริ่มต้นที่มีการก่อสร้างอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมที่เราไปกราบสักการะไหว้กันอยู่
อ้าว
โดยคุณถั่วแระนะคะจะพาเราไปท่องเที่ยวมาอิ๊กแกะถั่วแระเชิญยิ้มทุกวันพฤหัสบดีนะคะ
ครับ
สำหรับช่วงนี้เราสองคนส่งต่อหน้าที่คุณถั่วแระแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกันอีกแล้วนะครับมาอีกแล้ว อีแกะถั่วแระเชิญยิ้ม เมื่อไหร่เราจะมีเขยจะได้เป็นเขยโคราชจะได้พูดคำโคราชเขาถูกๆก็ไม่รู้ไม่เป็นไรหรอกครับท่านผู้ชมครับแต่วันนี้ที่ผมมานั่งตรงนี้แล้วก็อยากจะบอกกล่าวเล่าสิบกับท่านผู้ชมนะครับว่า เรากำลังจะเรียงเรื่องราวของ ตระกูลณราชสีมานะครับเป็นตระกูลแบบไหนมายังไงเนี่ยผมก็เองก็เป็นคนจังหวัดนนท์นะไม่ได้เป็นคนโคราชแต่คนที่อยากจะรู้และคนที่อยากจะพูดให้เรารู้จริงๆต้องไปหาพี่กบอีกแล้วล่ะครับสวัสดีครับพี่กบครับ
ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแหละ
โอ้โห เจอกันอีกแหละอ๋อเจอกันอีกแล้ว
ครับ
เป็นยังไงวันนี้ที่นี่ที่ไหนอะไรยังไงครับพี่
ครับผมวันนี้ที่มานี่ก็ สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของเขาเรียกว่าบ้านเจ้าเมืองเก่านะครับ
เจ้าเมืองเก่า
บ้านเจ้าเมืองเก่าก็คือ
เจ้าเมืองนี้คือผู้ว่าไหม
ผู้ว่าครับมีลำดับเป็นผู้ว่าฮะเพราะว่าเจ้าเมืองเนี่ยจะมีหลายท่านเนาะแต่คราวนี้ว่าที่พิเศษหน่อยบ้านเนี่ยก็คือเป็นบ้านของพระยากำธรพายัพทิศ
อ๋อ ครับ โอ
ดิษฐ์อิน้ทโสรสณราชสีมานะครับ
ครับ โอ้ย
ท่านเป็นเจ้าเมืองในการปกครองระบอบเดิมเนี่ยคือท่านเป็นเจ้าเมืองคนสุดท้ายของโคราชในระบอบการปกครองเดิมนะครับแล้วก็
ครับ อือฮึ
เป็นตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลำดับที่
ครับ
14นะครับ นี่คือที่มาที่ไปความสำคัญนะครับแล้วส่วนรายละเอียดเนี่ยที่จะมีเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็
อืม ครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกัน
คุย ครับผม
เหรอไปเดินดูบ้านหลังนี้เหรอ
ครับ
ที่ดินผืนนี้เหรอ มัน เก่าแก่มากเลยใช่ไหมครับ
โอ้ต้องแบบว่าเราก็นับว่าหลักร้อยปีขึ้นนะครับอาจจะแตะ200
เหรอ
ปีด้วยซ้ำ
แล้วพี่กบจะไม่คิดจะให้คนถือไมค์พูดอะไรบ้างเลยเมื่อยเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยไม่แนะนำให้รู้จักเลยดูดิ
นะครับ อ้าวก็เนาะโอเคเดี๋ยวจะ คุยกันเพลินไงก็ห่วงน้อง
อนุ ขออนุญาตนะครับขอโทษด้วยว่าใครเข้าไป
ครับผมก็ ขออนุญาตแนะนำเป็นทางการนะครับก็ท่านนี้คือน้องเหลือเฟือนะครับชื่อเล่น
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเหลือเฟือฮะ
เชิญไอเหลือเฟือจกบงก็เปล่า
เหลือเฟือธรรมดาพี่
ไม่น่าใช่นะเนี่ย
อั
หน้าตาไม่ได้ตลกเลยแต่ชื่อเหลือเฟือ
นนี้ชื่อเล่นฮะแต่ชื่อจริงๆชื่อคุณพงษ์บัณฑิตอินทโสรสณราชสีมา
อ๋อเหรอ เอ้า
สวัสดีครับ
อินทโสรสณราชสีมา
สวัสดีครับพี่
ครับ
อย่างนี้ก็เครือญาติสิ
สวัสดีครับครับ
โอ้เป็นเขาเป็นทายาทเป็นเหลนแท้ๆฮะของท่านพระยากำธรพายัพทิศ
แล้วสักเป็นอะไรกันไหมเนี่ยสองคนเนี่ย
โดย
ลูกพี่ลูกน้องครับ
ลูกพี่ลูกน้อง
อ๋
อยู่คนละสายแต่เป็น
ครับ
อ
ลูกพี่ลูกน้องกันแต่ที่จริง
ครับ
อ๋อ
เขาว่าเฮ้ยผมเป็นลุงพี่นี่ใช่ไหมเราสากเทียบว่าผมเป็นลุงพี่นะ
ฮะ จริงป่ะ
จริง
นั่นไงท่านผู้ชมครับยังไม่ทันไรแล้วสองตระกูลจะทะเลาะกันซะแล้ว
แล้วแบบ
เอาว่าไปว่าไปว่าไปก็นี่ก็คือหลานแท้ๆเลย
เป็นเหลน
เหลน
เหลนแล้ว
ครับเหลน ครับ
ครับผมแต่ว่าท่านขอผมเป็นลูกบุญธรรมครับผมก็เลยได้รับมรดกบ้านหลังนี้ต่อ
ครับ โอ้โหตอนดีๆก็ไม่ให้นะท่านผู้ชม <laughs> อ้าวแล้วก็
ครับผมแต่ว่า เราก็เลยมีโครงการที่คิดว่าบ้านหลังนี้ครับจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ บ้านเจ้าเมืองนครราชสีมาซึ่งจะรวมประวัติของตระกูลเอาไว้แล้วก็รวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับโคราชหรือว่าเกี่ยวกับบุคคลสำคัญ
ครับ
ที่ไม่ได้มีอยู่ในประวัติศาสตร์หรือในตำราเป็นศูนย์เรียนรู้นอกตำราครับผม
โอ้โหพี่เหลือเฟือ เมื่อกี้ที่เราไปเดินดูกันเนี่ย
ครับผม
ที่เดี๋ยวพี่จะพาผมไปผมดูแค่รอบนอกนี่มันจะไหวเหรอจะบูรณาการจะ อินโนเวทใหม่ได้เหรอ
ยังไงก็ต้องสู้ครับพี่เพราะว่าเราอยากทำเพื่อคนโคราชเราอยากให้ตรงนี้เป็นศูนย์กลาง ของการเรียนรู้อยากให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่เป็นแลนด์มาร์คใหม่อยากให้คนมาถ่ายรูปมาจัดกิจกรรมเสวนามาเรียนรู้มาอะไรคือเรามีพื้นที่พอสมควรทั้งตัวบ้านและนอกบ้าน
ว่าเชื้อสายมันไม่ได้อยู่แค่ตรงย่าโมอย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วยังมีตรงนู้นอย่างนี้อะไรที่เล่ากันมา2 วัน
ครับ
3 วันแล้วนะ
ถูกต้องครับ
พี่กบ
และสิ่งที่สำคัญคือพระยากำธรพายัพทิศท่านนี้เองเป็นผู้ที่ริเริ่มสร้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี
ไอ้ย่านั่นไปกันใหญ่แล้วท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมเรารู้แล้วใครเป็นใครใครเชื้อสายอะไรเป็นเครือกันดองกันเป็นปู่เป็นย่าอะไรกันแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่เนี่ยอยากไปดูข้างในแล้ว
นี่
ครับผม
ว่าสมควรจะบูรณาการไหม
ครับผม
แล้วว่ามันความเป็นได้ ไปได้จริงหรือเปล่าแล้วเมื่อกี้มีการคุยกันตอนเข้ามาใหม่ๆบอกมีหลุมหลบภัยด้วยเหรอ
ใช่ครับเป็นหลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครับผม
ครับ ถูกต้องครับ
สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าเขาสร้างกันไว้ยังไงอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็ ข้างในบ้านนี่ขึ้นได้เหรอครับ
ขึ้นได้ครับพี่ค้ำยันเรียบร้อย
ครับ <laughs> นี่อย่าเอาถั่วแระมาทิ้งไว้ที่นี่ขาแข้งหักไม่เอานะ
ไม่หักพี่ไม่หักไม่หัก
ดูข้างนอกแล้วเดี๋ยวโอ้โห
save ให้แล้วฮะ
ทั้งปวกทั้งมอดเต็มไปหมดเลยแล้วโดนน้ำผุพังขนาดนี้ แน่นะ
แน่พี่
แน่แน่ครับ
อ่ะงั้นท่านผู้ชมครับเราไปดูกันว่าตัวบ้านรอบๆเป็นอย่างไรแล้วก็ข้างบนบ้านแล้วก็ในบ้านเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่ตกลง
จะเป็นยังไงล่ะเอาชีวิตรอดกลับมาได้ก็ดีแล้วดีนะว่าหลุมหลบภัยเนี่ยเขาเปิดอยู่ผมเลยไปแอบในนั้นได้
ใช่แล้ว
<laughs> ก็ท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ที่คุยกันเนี่ยเราก็จะให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างท่านครับเมื่อกี้เราเริ่มเดินออกจาก
ครับผม
ด้านซ้ายของบ้านไป
ใช่ครับ
ดูด้านหลัง
ครับ
ผมก็เห็นมีป้ายอยู่ป้ายหนึ่งเขาเขียนว่าอะไรจำไม่ได้ผมก็จำไม่ได้แล้ว
ครับผมโครงการบ้านพิพิธภัณฑ์เจ้าเมืองนครราชสีมา
อ๋อแผ่นป้ายนั้นเป็นโครงการใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มีข้อมูลข้างล่างที่เป็นป้ายนะมีเป็นข้อมูลของท่านพญากำธรแล้วก็โครงการของบ้านอยู่ครับพี่
ไม่ นั่นคือด้านซ้ายที่เราเดินกัน
ใช่ใช่ครับ
แล้วอ้อไปด้านหลัง
อ้อมไปด้านหลังก็คือเจอหลุมหลบภัย
เจอหลุมหลบภัยอ๋อที่เป็นจั่ว
กับข้อมูลของหลุม ที่เป็นระเบิดขึ้นมา
แล้วมีผั งว่าเข้าได้ทั้งสองข้าง
ใช่แผ่น
ใช่
สูงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่มีอากาศหายใจด้านบนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็มีภาพที่เขาทิ้ง
ระเบิดใช่
ระเบิดอ๋อนั่นคือหลุมหลบภัยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วนมาเมื่อกี้เราวนมาทางด้านนี้อ่ะมันมีสะดุดตาอยู่ภาพหนึ่งครับไอ้ไม้เนี่ย มันน่าจะเป็นต่อเป็นสามเป็นฉาก
อ่า
แต่ไม้นี่โค้งลงมาเลยเป็นไม้ชิ้นเดียวกัน
อันนั้นคือประตูโค้งประตูไม้โค้งที่ สถาปนิกส่วนใหญ่มาดูแล้วก็บอกว่า มันสวยงามมันชอบมาก แต่เล่าเรื่องนิดนึงครับพี่ตึกเนี่ยครับตอนแรกเนี่ยจะเป็นตึกสีขาวรูปตัว
เชิญ
L เป็นตึกใหญ่มาก2ชั้นเป็นรูปตัว L ขวางทางนี้แล้วก็ยาวไปทางนั้น
อ่าฮะ
แต่เนื่องจากที่ว่าพอโฉนดท่านพญากำธรแบ่งให้พี่กับน้องโฉนดมันก็ค่อมตัวตึกอยู่
ครับ
ก็เลยต้องมีการตัด
แบ่ง
แบ่งออกแล้วก็คือรื้อตึกออกมาสร้างเป็นบ้านคราวนี้ไม้ที่เหลือจากการรื้อตึกออกนะครับ <coughs> ถูกนำมาสร้างเป็นบ้านหลังนี้พี่เอามารีโนเวทเอามาแบบพยายามหยิบตรงนู้นตรงนี้มาใช้ไอ้บานโค้งที่พี่เห็นก็เลยเหลืออยู่แค่อันเดียว
อ๋อ
มันก็เลยไม่ได้มีอันอื่นที่รอบกันนะครับ
อืม
ครับผมแต่สถาปัตยกรรมของตึกหลายๆอย่างที่เป็นของไม้ยังเห็นหลงเหลือได้อยู่บ้านหลัง
อ๋อ
ก็เลยเห็นเป็นชิ้นเดียวที่มีอยู่ในตัวบ้านนี่ความพิเศษ
แล้วก็สวยด้วยแปลกด้วย
ครับผมอ๋อนี่ไม้ บ้านหลังนี้มาสร้างที่หลัง
ใช่ครับสร้างหลังจากตึก
ตอนนั้นก็เป็นพื้นที่แล้วก็พี่น้องอะไรก็แบ่งกันอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ตึกก็หายไปเหรอยังไง
ใช่หลัง
ใช่
ตึกหายไปแล้วก็เลยเก็บเศษไม้เก็บไม้อะไรที่มันพอจะปลูกเป็นไม้เป็นบ้านหลังนี้ได้
จากนี้ บ้านหลังนี้ได้อยู่ในที่ของท่านครับผม
อยู่ในที่ของท่านลูกๆหลานๆก็พักกันไป
ครับ
ถูกต้อง
แม้ตัวท่านเองก็พักอยู่นี่
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะครับที่มาที่ไปของบ้านหลังนี้นะครับว่าเก่าแก่ขนาดไหนความจริงแล้ว ถ้าเดินกันจริงๆผมว่าอันตรายมากนะครับแต่ว่า ด้วยสถาปนิกนะครับทั้งนึกทั้งสถาปนิกนะครับก็มีการค้ำยันกันอะไรกันเพราะเรื่องนี้เราก็พอนั่นเราก็เดินไปเจอหลุมหลบภัยแล้วก็ไปเจอบานประตูที่เป็นขอบเดียวกันแล้วก็เป็นหน้าต่างเหล็กนะหน้าต่างเหล็กนะครับแล้วก็มองเข้าไปด้านบนก็จะเห็นเรื่องราวของ
ใช่ครับใช่
ก็จะเป็นสังกะสีนะ
ใช่เมื่อก่อนเป็น
รางน้ำอ่ะ
ใช่ฮะยังเป็นสังกะสีอยู่
ใช่ใช่มีสังกะสี
เมื่อก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
สังกะสีโบราณเลย
แล้วมาเรื่อยๆมันก็แล้วมันห่างจากสงครามโลกมานิดหน่อยอะเนาะ
ใช่ใช่
มันมีสังกะสีแล้วนี่
มีแล้วครับ
มีแล้วครับพี่มีแล้วใช่
อ่ะแล้วเราก็เดินขึ้นไปชั้นบน
ใช่
เนี่ย ก็ค่อนข้างจะโล่งนะครับแต่เขามีลูกศรนะขีดเส้นไว้ว่าให้ไปตามนี้นะให้ไปตามนี้นะแล้วเดินเข้าออกเดินเข้าอย่างนี้นะก็เดินตามแล้วครับแต่พี่เหลือเฟือบอกว่าให้เดินตามศรนะอย่า
<laughs> อย่าย้อนนะ
อย่าไปเดี๋ยวพี่ถั่วแระหายถั่วแระตกบ้านอยู่ๆก็เดินมาปุ๊บหาย
แล้วก็มันก็มีหลุมอยู่หลุมนึงกันกระบาดขวางไว้อย่างนี้เลยนะคือไม้มันผุตรงนั้น
ใช่ครับพี่น้ำมันหยดลง
แล้วก็มีชั้นบนมีอะไรบ้างนะครับ
ชั้นบนเนี่ยสถาปัตยกรรมที่แปลกมากแล้วก็สวยงามคือเป็นบานเฟียมครับพี่บานเฟียมทั้ง4ห้องเป็นถูกบานเฟียมถูกใช้กั้นห้องแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีงานใหญ่ๆหรือมีงานสำคัญเนี่ยเราสามารถพับบานเฟียมเข้ามาหาเสากลางทำให้ข้างบนเนี่ยโล่งหมดเลยครับ
อ๋อ โบราณเขาเรียกว่าบานเซียม
บานเฟียม
บาน มันจะมีเสากลางอยู่กลางบ้านเลย
ใช่
ใช่
แล้วก็จะมีบานเซียมเนี่ย กั้นไว้สี่ทิศ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมห้องใครห้องมันก็เข้าได้สี่ด้านนี่แหละแต่เวลามีงานปุ๊บจะเอาบานเซียมทั้งหมดเนี่ยมารวมอยู่ตรงกลางเสากลาง
ใช่ ถูกครับ ใช่
ถูก
เหมือนจะพัดเหมือนกับพัดแต่พี่พัด
มันก็พัด มันพับอย่างนี้นะ
พัดเข้าหาอย่างเงี้ยใช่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 
ก็จะ
โล่งหมดใช่สามารถจัดงานบุญงานอะไรกันได้
โล่งเลย เราเห็นบานเซียมอยู่นะครับเราเห็นบานเซียมอยู่แต่ท่านแบ่งเป็นห้องไว้แล้วบานเซียมไม่ได้รวมกันอยู่
ผม ครับบานเฟียม
ชั้นบนแล้วก็มาอีกห้องมีห้อง
มีห้องนอนของท่านพญากำธร มีห้องนอนคุณแม่ทั้งหมดเป็นห้องนอนแล้วห้องนอนผมเองตั้งแต่เด็กๆใช่
มี บ้านหลังนี้เป็นห้องนอนของเหลือเฟือเหรอ
ผมเกิดและโตในบ้านหลังนี้ครับครับผม
ไอ้ย่า กี่ปีแล้วครับเนี่ย
บ้านหลังนี้จริงๆ80กว่าปีครับผมแต่อายุผมไม่บอกพี่
แล้ว
ไม่บอกได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเดาเอาก็40ขึ้นแล้วแหละ
โอ้โหพี่39
ก็เกือบแล้วถูกอ่ะ มันต้องมีแต่ต่างกัน นะครับแล้วก็หลุมหลบภัยก็มีแผนมีผังให้ดู
มีผังให้ดูครับผม
นะครับมาเจรไนไว้กว้างยาวเท่าไหร่อะไรไว้หมดเลยนะครับ
ใช่ใช่
ถ้าเราทำบ้านหลังนี้เสร็จเราก็จะต้องทำหลุมหลบภัยให้ดูด้วยสวยงามขึ้นมากกว่าเก่านะ
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
พี่ใช่
แล้วก็ข้างบนหมดยังเดินมาอีกห้องหนึ่งเป็นห้องพระ
ห้องพระใหญ่ครับใหญ่มาก
เป็นห้องพระใหญ่นะครับ
มันจะถึงที่บ้าน สมัยก่อนคุณยายทวดของผมเกิดครับคุณยายทวดคือท่านพญากำธรเสียไปแล้วนะครับก็เลยก็คือคุณเหลือคุณยายทวด
ครับ
ก็คือภรรยาของท่านพญากำธรเนี่ยครับคุณหญิงมาลีกำธรพยัพทิศท่านก็จะสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมแล้วท่านก็จะเข้าห้องนอนก็เปิดบันเฟียมนี่แหละพี่เข้าไป
อ๋อ อ๋อ
ก็คือท่านก็จะนั่น
แล้วเปิดเดินมาอีกห้องหนึ่งเห็นห้องคุณยาย
ใช่ห้องนอนของท่านอีกห้องนึงเป็นห้องนอนคุณแม่กับน้าตอนสาวๆ
ห้อง อ๋อ
แต่ห้องใหญ่ข้างหลังสุดเป็นห้องนอนผมครับกับน้อง
ครับ แล้วก็เดินมาทางขวามือก็จะเจอประตูก็จะเจอบันไดแล้ว
ๆใช่ใช่
แต่ตอนขึ้นไปชั้นบนน่ะ ชั้นบนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
วันหลังพี่จะให้ใครมาพี่ก็เก็บตุ๊กตาให้มันเรียบร้อยหน่อยนะอย่า
เคย
มาหลอก
ตอนที่เด็กมาถอดแปลนบ้านให้อะพี่เด็กจากสถาบันเนี่ยผมก็เอาตุ๊กตาตั้งหลอกเอาไว้มันเดินเข้ามามันก็รับ่ใจ
แม เอาซะตกใจเลยถ้ามาคืนนี้สนุกเลยผมว่านะครับอ่ะพอเราลงมาจากข้างบนเราลงมาชั้นล่าง
ครับพี่
สิ่งที่เราเห็นมีอะไรบ้างครับท่าน
ชั้นล่างนะครับก็คือจะเป็นพื้นที่อยู่ อาศัยจริงๆมีทั้งห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำแต่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยครับห้องน้ำจะไม่อยู่ในบ้านคือคนโบราณเนาะพี่เนาะ
อ๋อถือ
เพราะว่าด้วยสุขภาพใช่ด้วยสุขภาพด้วยเชื้อโรคด้วยแต่ถ้าตอนหลังเนี่ยเราใช้ห้องเก็บของห้องนึงเนี่ยด้วยดูเทียมคุณยายทวดท่านเข่าไม่ดีเนาะเราก็เลยต้องทำห้องน้ำให้ท่าน
ใช่ ความจริง ก็ ให้ใกล้ใกล้ห้องนอนมากที่สุด
ให้
ใช่
ใช่ไหมความจริงแล้วโบราณคิดดีแล้วนะครับที่ไม่เอากลิ่น
ไกลห้องนอนที่สุด ใช่
ไม่เอาสีไม่เอาแสงมาให้เราเห็นนะ
เชื้อโรค <laughs> ใช่ใช่
เอาไปอยู่นอกบ้าน
ใช่ครับ
นั้น
พวกนี้มันมีความชื้นมีอะไรด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นสมัยเนี้ยห้องนอนจะมีห้องน้ำเมื่อเราฉี่เมื่อเราถ่าย
ใช่ใช่อยู่ในตัว กลิ่นมันก็อยู่นะเชื้อโรคมันก็
กลิ่นมันก็จะอวนมันจะหมุนมาหาที่นอนเรานะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นหนึ่งต้องปิดประตูสองต้องปิดฝาชักโครกซะ
ครับไป
อันนี้ที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาชั้นล่างเขาเดินไปเรื่อยๆไปเจออะไรมั่งครับพี่ตู้
ต้อง ก็คือจะมีตู้โชว์
ของโชว์เยอะแยะเลย
ซึ่งเป็นของที่ใช้อยู่ในบ้านตั้งแต่ยุคท่านครับแต่ว่าอย่างพวกที่ของมีค่าหรือของที่มันมีแบบเขาเรียกว่ามีความสวยงามเนี่ยตอนนี้เราเอาไปปัดกวาดเช็ดล้างมันก็ไปซ่อมแซมแล้วก็ทำทะเบียนไว้เตรียมว่าเมื่อพิพิธภัณฑ์เสร็จเราก็จะเอาเข้ามาจัดโชว์
อือฮึ ครับ อืม อ๋อ
ตอนนี้ของที่อยู่นี่ก็จะเป็นของแบบของในครัวของที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆของที่ท่านของใช้ทั่วไป
เป็นขวดเป็นแก้วเป็น
ครับ
ครับผม
ภาชนะเป็นถ้วยชามที่เขียนเบอร์ไว้ว่าจะต้องอยู่ครบอะไรประมาณนี้
จะทำอะไรใช่ใช่ครับทำทะเบียนเอาไว้
แล้วก็เดินอ้อมไปทางนู้นไปถึงที่สุดท้ายก็ไปเจออะไรอีก
จะเป็นห้องเก็บของแล้วก็มีครัวไทยสมัยก่อนนะครับอยู่ข้างนอกอยู่ข้างหลัง
มีขวดไทยนะครับเอาครับ ก็เนี่ยแหละครับเรื่องราวของ ตระกูล
ณราชสีมา
ณราชสีมา
ณ ราชสีมานะครับก็เล่าสู่กันฟังแล้วก็ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงนะของลูกๆหลานๆที่ยังมีชีวิตเหลืออยู่แต่ว่าลูกหลานคิดดีทำดีก็เลยอยากจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา
พิพิธภัณฑ์
ถูกต้อง
ก็ขอให้พี่น้องนะครับ ที่ดูอยู่หรือใครที่มีเชื้อสายเลือดเดียวกันเนี่ยครับรวมตัวกันแล้วก็ทำจุดนี้ขึ้นมาให้กับ คนที่อยากรู้ว่าวงตระกูลของท่านเนี่ย รักกันแบบไหน
ครับ
ทำไมถึงมีจุดนี้ขึ้นมาได้ผมอยากเห็นตรงนี้เป็นแหล่งที่เรียนรู้และเป็นพิพิธภัณฑ์อีกที่หนึ่งของโคราชครับ
ครับ
ครับผม
โหวันนี้เราต้องขอขอบคุณทั้งพี่กบแล้วก็เหลือเฟือจกมก
ครับ ครับ
มกจกจกมกถูกแล้ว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 
ไม่ใช่ เหลือเฟือไหน
มกจก
เฮ้ย วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับเราเหนื่อยกันมาทั้งวี่ทั้งวันพาไปนู่นพาไปนี่แล้วก็พี่กบก็เหนื่อยด้วยนะครับมาสุดท้ายก็พี่เหลือเฟือสำหรับวันนี้ถ้าท่านจะติดตาม KCTV ทีวีของคนโคราชก็บิดมาหมุนมานะครับที่ช่องอะไรเอ่ยรายการง่ายมาอีกแล้วโทรและเชิญยิ้ม <laughs> เอาว่าเดี๋ยวเราเจอกันนะครับแล้วเราจะให้อะไรดีๆกับท่านในรายการด้วยนะครับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับผมบอกแล้วไงว่า เรามีอะไรดีๆมาให้ท่านผู้ชมเพราะว่าบ้านหลังนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับมันมีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมดาเมื่อกี้พี่ชี้ให้ผมดูเป็นแผ่นโอ้โห
อ๋อครับ
มันทำไม มีหลายเลขอ่ะ
ครับมัน
ด้วยความมี3หลังครับพี่ด้วยความที่เป็นผืนเดียวกันแล้วก็
บ้านสามหลัง
อ๋
อยู่3หลัง
ก็เลยมีสามเลข
อบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่อยู่3หลังมันก็เลยมี3เลขครับแล้วดูเอา
ครับผม
เลขที่หนึ่ง
379
เลขที่ 2เลข
381
สาม
ที่3 เอาละครับท่านผู้ชม
383 ขอเล่าว่าวันที่ช่างเข้ามาเปิดบ้านตอนที่เราเริ่มบูรณะครั้งแรกนะครับช่างมาเอาเลขที่บ้านแต่ไม่บอกว่าเลขไหนนะครับเอาไปแล้วซื้อไปเสี่ยงโชคแล้วกันเนาะไม่บอกว่าซื้ออะไร
โอเคครับสวัสดีคร
ถูกกันทั้งหมดเลยครับ
ับ
KCTV คือความสุขของทุกครอบครัว